กว่าจะมาเป็นชาลางแดง จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นตอนน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อทำทุกวิถีทางแล้วแต่ไม่อาจต้านทานน้ำซึ่งเอ่อล้นคันกั้นได้ ทำให้ต้นทุเรียนของนายมงคลชัยตายหมด ตอนนั้นเผอิญชาลางแดงซึ่งเป็นไม้เถาเกาะอยู่กับต้นทองหลางไม่ตาย จึงนำไปสู่ความคิดที่จะนำมาแปรรูปจำหน่าย นายมงคลชัยกับภรรยา นางอุทัยศรีรุ่งเรือง ลองผิดลองถูกอยู่นาน ทำชาออกมาไม่หอมบ้าง เป็นเชื้อราบ้าง ไม่ได้รสชาติบ้าง เรียกว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขายไม่ได้เลย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเริ่มขายได้ คุณมงคลชัยเล่าว่า สมัยก่อนเราเป็นลูกศิษย์วัด หลวงตาแกก็จะให้เราไปเก็บใบชาลางแดงนี้ แกก็เอามาคั่วๆแล้วก็ต้มเป็นน้ำชากิน หลวงตาบอกว่า เอาเถอะน่าเอ็งกินไปเถอะ มันดี มันเป็นสมุนไพรที่ดี คนโบราณเขาว่าอย่างนั้น เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้คิดที่จะทำขาย เพราะว่ามีคนทำอยู่แล้วสองเจ้า คนบ้านเรามักจะติดการเกรงใจ เมื่อพี่ทำแล้วฉันก็จะไม่ทำ ทางเจ้าอื่นก็บอกว่า งั้นเอ็งเก็บใบมาขายให้ข้าสิ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่โอท็อปกำลังบูมมาก คนที่ขายก็ขายดี เราก็เก็บใบไปขายเขาอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไร พอไปอยู่กับกลุ่มเกษตรกรทำสวนเกาะเกร็ด ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเขาอยากให้เราแปรรูปเอง ผมก็เลยลองทำชาตัวนี้ดู สรรพคุณของใบลางแดง เป็นยารักษาอาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว แก้อาการอ่อนเพลีย นอกจากนี้ยังใช้เป็นยาล้างไต ด้วยการใช้ใบชงใส่น้ำร้อน หรือจะใช้รากหรือเถานำมาหั่นตากแห้ง เป็นสมุนไพรปลอดสารพิษ กรมสาธารณสุขยกให้เป็นยา จึงมีประโยชน์ต่อผู้ที่บริโภคเป็นอย่างมาก จุดแข็งของกลุ่ม เรามีอุปกรณ์เครื่องนวดชาที่ทันสมัยเครื่องเดียวในเกาะเกร็ดที่นำเข้าจากประเทศจีน และนำเทคโนโลยีมาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้ชามีรสชาติที่หอมนุ่มละมุนกว่าเจ้าอื่น ชาที่ปลูกในเกาะเกร็ดมีคุณภาพและการเติบโตได้ดีกว่าที่อื่น เนื่องจากด้วยสภาพอากาศและดินที่ดีต่อการปลูกชา หากนำไปปลูกที่อื่นชาจะไม่หอม และจะขายได้ในราคาที่ไม่ดีเท่าชาที่ปลูกในเกาะเกร็ด กลุ่มวิสาหกิจชาลางแดงยังได้ติดต่อประสานงานกับโรงงานยา คือโรงงานอุทัยประสิทธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี สามารถผลิตชาซองแบบชงร้อนได้ หนึ่งหมื่น ซองต่อล็อต ถือว่าเป็นการร่วมมือที่ทำให้การผลิตของกลุ่มเรา มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราไปฟังส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์คุณมงคลชัยกันเลยครับ
เก็บให้หน่อยเราเป็นเด็กวัยรุ่นเราก็ปีนต้นไม้ได้ไปเก็บเก็บเก็บมาให้แก
อ๋อ
แกก็มาปิ้งไฟแล้วแกก็มาชงกับน้ำร้อนเราก็เอ๊ะมันหอมดีอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ไม่เคยคิดอะไรก็ตั้งนะว่าหลวงตาแกก็เลยบอกว่าลองเอามาปลูกที่บ้านสักต้นหนึ่งภายภาคหน้ามันก็จะดี
อ๋อค่ะ
พอดีตอนนั้นมันเกิดวิกฤตปีห้าสี่
อ๋อ
น้ำก็ท่วมหมดแต่ต้นชาเนี่ยมันไม่ตาย
อ๋อค่ะก็คือท่วมท่วมในเกาะเลยใช่ไหมคะ
ท่วมหมด ใช่ท่วมในเกาะมันไม่ตายปุ๊บผมก็เลยเก็บใบเนี่ยไปขาย
ค่ะ
ก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่
อืม
แล้วเราก็มาขายตอนนั้นเราก็ขายแค่ใบสดผมเนี่ยเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรผมรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันขายได้ก็ส่งเสริมให้สมาชิกปลูก
อืม
นะฮะตอนนั้นเรายังไม่ได้แปรรูปเราขายใบสดอย่างเดียว นะครับ
อ๋อก็คือเริ่มจากการที่
เริ่มจากตรงนั้น
วัดมาแล้วก็พี่ก็มา ปลูกแล้วมันก็ไม่ตายแล้วก็อันนี้ใช่
ขายเป็นกิโลเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่มีคนปลูกเยอะผมขายกิโลละร้อย
ใช่ขายไปกิโล อืม
เราก็คิดว่าเราเป็นเกษตรกรอ่ะโลละร้อยเนี่ยเราพอใจแล้ว
นะคะ
ใครจะไปแปรรูปไปขายกันยังไงก็ปล่อยเขา
ค่ะก็คือตอนนั้นยังไม่มีคู่แข่งพวกชาหน่อกะลาใช่ไหมคะ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
อ๋อนอกจาก
ในเกาะในเกาะนะฮะก็โลละร้อยโลละร้อยก็โอเคอยู่
ในเกาะ ค่ะแล้วชาที่พี่เอามาเนี่ยก็คือถ้าสมมติตรงเนี้ยมันไม่พอค่ะคือพี่เอาจากในกลุ่มของพี่สมาชิกกลุ่มของพี่หรือว่าพี่ต้องไปซื้อจากที่อื่นนะคะ
อ๋อสมาชิกผมส่งเสริมให้สมาชิกปลูกหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นเราได้เงินจากกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรมาสามหมื่น
อืม
คือเราได้เงินจากจากภาครัฐอ่ะ
ค่ะ
ผมก็เอาตรงเนี้ย มาซื้อต้นพันธุ์แล้วก็ซื้อเสาปูนซื้ออะไรให้สมาชิก เอาไปปลูกกันเลยนะครับ
อ๋อ ก็คือส่งเสริมให้
ส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยนะฮะเพราะเรามีสมาชิกอยู่ ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าจะเกือบร้อยนะฮะ
อ๋อ
นะครับก็เลยส่งเสริมให้สมาชิกปลูกมาตลอด
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มมาแปรรูปตอนนั้นรู้สึกว่าผมจะเข้าไปประชุมกับทางจังหวัด จังหวัดบอกกลุ่มทำไมไม่แปรรูป
อืม
ผมก็เลยเริ่มแปรรูปแปรรูปเสร็จเราก็เลยขอพวกตู้อบพลังงานอะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือเข้ามาช่วยเรา
อืมแล้วเครื่องมือที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นนะคะพี่มีเครื่องอะไรบ้าง
เครื่องนวดตัวนี้ฮะวิเศษสุด
อ๋อตอนนี้คือ ใช่
กลุ่มอื่นจะไม่มีเลยเพราะว่าเครื่องนวดเนี่ยทำไมถึงต้องมีเครื่องนวดเป็นเคล็ดลับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้เราซื้อมาแสนกว่า
แสนกว่าคือมีเครื่องเดียวในเกาะเกร็ดใช่ไหมคะ
แสนกว่าเครื่องเดียวในเกาะเกร็ดพูดได้เลยว่ากลุ่มอื่นจะไม่มี
ค่ะ อืมเครื่องนวดจะทำให้มันไม่มีพวกกลิ่น
นะครับ คือรสชาติมันจะนุ่มขึ้น
อ๋อนุ่มขึ้น
นุ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็อย่างเนี้ยฮะของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึ่งตะกงตะกอนเราก็จะไม่มีเพราะขั้นตอนการทำเราค่อนข้างจะปานีก็เพิ่มพอปีปีนี้ผมขยายพันธุ์ขยายขยายให้กลุ่มกลุ่มปลูกกันอีก
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้เราขยับเราจะไปได้เลขจดแจ้งแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
เมื่อเราเราก็หวังว่าถ้าเราได้เลขจดแจ้งปุ๊บเนี่ย ทางการตลาดเนี่ยเราจะน่าจะได้
อื มพอได้เลขจดแจ้งปุ๊บ มันก็จะออกไปข้างนอกแล้วมันก็จะมีความมั่นใจใน
ใช่ครับเราก็สามารถที่จะ ใช่ เราสามารถจะไปขายได้ หรือไปฝากขายได้ตามปั๊มน้ำมัน หรือตามอะไรเนี่ยครับ
อืมทีนี้ก็จะไปได้
ใช่ครับ เพราะเรามันพืชออร์แกนิกอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปได้
ค่ะ อืม
คือที่ในเกาะยังมีว่างอยู่อีกหลายร้อยไร่
อ๋อค่ะ
นะครับ ยังว่างอยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าปลูกแล้วเนี่ยเขาขายได้เนี่ย เกษตรกรเขาจะมั่นใจ เพราะฉะนั้นไอ้เราก็ต้องพัฒนาตรงนี้ให้มันได้ เมื่อได้ปุ๊บเราส่งเสริมมันก็จะจบ
อืม
มันก็ทำเหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยทำเกษตรพันธสัญญา คือปลูกแล้วขายได้คือจบ
อืม ก็คือตอนเนี้ยเราจะต้องมีอยตอนนี้ดำเนินเรื่องอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับดำเนินเรื่องอยู่
ถ้าได้อยเสร็จปุ๊บเราสามารถลงขายแล้วไปฝากตามปั๊มน้ำมันหรือว่า
ใช่ครับ
เอาไปฝากใน สถานที่เป็นร้านค้าได้เลยเนาะเพราะทุกคนจะมั่นใจว่ามีอยแล้ว
ได้ๆใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าสาธารณสุขได้รับการรับรองแล้ว
ค่ะ
แล้วก็โอเค
อ๋อค่ะมันจะทำให้คนมั่นใจมากขึ้นเนาะ
ช แต่ใน ของเราเนี่ยมันแค่เป็นช่วงหนึ่ง
อืม
ถ้าเราบรรจุ เราต้องไปบรรจุที่โรงงานยา
อ๋อแล้วพี่จะเป็นบรรจุที่ไหนคะโรงงานยา
อุทัยประสิทธิ์เราทำงานอยู่ปัจจุบันนี้เราก็ส่งที่เขา
อ๋อก็คือ อ๋อก็คือตอนเนี้ยทำงานประ
สิ่งที่พี่ต้องการให้กลุ่มนักศึกษาช่วยอะค่ะมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อยากเรื่องประชาสัมพันธ์น่ะครับ เพราะว่าเราอยากให้รู้ว่าเกาะเกร็ดน่ะ นอกจากเรามีหน่อกะลาแล้วยังมีชารางแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชประจำท้องถิ่นนะครับ
อืมค่ะ
เรียกว่า ทานก็ง่ายนะครับ รสชาติ รสชาติดีนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็สรรพคุณก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
ทาง กระทรวงนะครับ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ
ยกให้รางแดงเนี่ยเป็นยา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดื่มเนี่ยค่อนข้างที่ว่าจะได้ประโยชน์มากนะครับผม อะฮะ
ค่ะก็คือพี่อยากให้ชารางแดงในกลุ่มวิสาหกิจของพี่เนี่ยเป็นที่รู้จักในภายนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ